หลังจากเปลี่ยนไปเวทแล้วย้ายกลับมาหน้าไม้แทบไม่ทันเลยกันทีเดียว สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่นะครับ และแล้ววันนี้เราก็ได้ย้ายกลับมาสายหน้าไม้เหมือนเดิมหลังจากที่เมื่อวานนี้เราย้ายไปเล่นสายเวทได้ไม่กี่ชั่วโมงแทบจะเป็นบ้าเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอย้ายกลับมาละกันสำหรับตอนนี้นะครับผมให้เลยว่าสายหน้าไม้เนี่ยเป็นสายที่สมดุลที่สุดแล้วนะครับไม่ได้เก่งโดดเด่นไปทางด้านใดด้านหนึ่งจริง ๆ แต่ว่ามันจะโดดเด่นทุกสายนะครับแบบว่ามันไปได้ทุกสายแบบสมดุลนั่นเอง ซึ่งหน้าไม้ผมคิดเลยว่าเป็นอาชีพเดียวนะครับที่สมดุลที่สุดในเกมนี้แล้ว ไม่ว่าจะตีคนตีบอสตี PVP PVE หรืออะไรก็ตามดันด่านเนี่ยหน้าไม้ทำหน้าที่ได้ดีและครบทุกอย่างมากกว่านั่นเอง ดังนั้นนะครับสายเติมน้อยแบบผมเนี่ยที่ผมคิดโดยส่วนตัวเลยว่าเหมาะกับสายหน้าไม้ที่สุดแล้วนะครับสายแบบผมเนาะดังนั้นก็จะย้ายมาเป็นสายหน้าไม้นะครับเพราะว่าในสายเวทเนี่ยบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่คนที่เติมเยอะยังไงก็เล่นยากนะครับต่อให้ตีติด stun ไปเนี่ยมีการลด cooldown skill นะครับแต่ของทุกอย่างมันก็จะต้องพึ่งในส่วนของพวกสัตว์นะครับที่แน่นมากๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของจิตวิญญาณนักสู้ ในส่วนของสัตว์เนี่ยเราจะต้องมีการอัพไว้เยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลบหลีกที่เราจะต้องใช้ในสายเวทใช่ไหมหรือว่าจะเป็นในส่วนของสัตว์เนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีนะครับแล้วก็ถ้าจะเล่นสายเวทจริงๆผมคิดว่าสัตว์ตัวหนึ่งที่จะต้องมีเมื่อใช้แล้วมันเก่งเลยเนี่ยก็จะต้องเป็นเจ้ามังกรตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเหมาะกับสายเวทมากอะคือแบบว่าสร้าง damage จากการโจมตีทั่วไปใน 600%ทุกวิจะได้รับ damage โจมตีทั่วไป 40%ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเหมาะกับสายเวทมากๆเมื่อสายเวทใส่อะอาจจะคุ้มเลยทีเดียวแต่มันก็นั่นแหละนะครับขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยคือความเก่งของสายเวทเนี่ยสายเวทยังไงผมก็ให้เลยว่าขึ้นอยู่กับการเติมไม่เติมนะโดยส่วนตัวของผมเนาะดังนั้นก็จะย้ายไปสายหน้าไม้เหมือนเดิมนะครับคือเอาจริงๆนะครับมันเล่นเหนื่อยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะในเซิร์ฟเวอร์ผมอะมันไม่มีในส่วนของสายเวทอะไรเลยไงคือแล้วผมเนี่ยจะต้องเล่นทนลำบากอยู่คนเดียวนะครับโดนคนอื่นกดซ้อมอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวจริงๆอะก็คือแบบเวทมันไม่มีอะคุณผู้ชมเข้าใจไหมคือแบบว่ามันไม่มีคนเล่นเวทเลยแล้วให้ผมไปเล่นเวทอยู่คนเดียวอะผมก็โดนตีอยู่คนเดียวนะครับกิจกรรมก็ไม่ค่อยผ่านด่านก็ผ่านยากต่อให้เรามีการ boost ตีติด stun นะครับยังไงมันก็ไม่เหมาะสมกับเราอยู่ดีเพราะว่าในพลังเราเนี่ยมันไม่แน่นนะครับยังไงก็สู้คนอื่นยากทำไมเราจะต้องไปทนลำบากถึงขนาดนั้นด้วยใช่ปะล่ะดังนั้นผมต้องขออภัยนะว่าเวทอะยังไงก็ไม่รอดเวทแสงยังไงก็ไม่รอดนะครับยิ่งเวทมืดยิ่งไปไม่รอดใหญ่เลยขนาดเวทแสงนะครับมันเก่งมากๆอะแต่ต้องอยู่กับมือคนที่มันแบบว่ามีการ boost ที่โหดนะครับนั่นก็คือการเติมที่โหดด้วยเช่นเดียวกันดังนั้น สายเวทนะครับก็ไม่เหมาะกับเราเลยตีบอสก็ได้อันดับดีๆนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนไปเลยเมื่อเช้านี้ไม่ไหวละเล่นมาทั้งคืนไม่ไหวนะครับยังไม่ได้ตีเลยโอ้ยังไม่ได้ตีจริงๆด้วยเนี่ยดู damage สายเวทดีคือมันจะร่อยหรออะไรขนาดเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเฮ้ยเหนื่อยมากๆนะฮะสำหรับสายเวท ตีบอสอะไรก็ตีไม่ได้เลยนะครับอันนี้มีให้ตีไหมไม่มีเนาะเราจะต้องรอไอ้พวกจิตวิญญาณนักสู้อย่างเดียวเลยเนาะโอ้ดวงเรามันก็ไม่ค่อยดีด้วยไงคุณผู้ชม เหนื่อยกับมันมากอะ่ะ โอ้ยได้อันนี้มาว่ะอ้าวเรามียังไหม เฮ้ยทำไมวันนี้มันดวงดีอะมันมียังไม่มีจริงๆด้วยโอเคเลยนะฮะเราก็ทำการปลดออกแล้วเราก็จะไปใส่ในส่วนของสีแดงของเรานะครับอุ้ยดวงดีว่ะ <laughs> ดวงดีตอนเช้านะครับอันนี้เราทำการย่อยเลยเดี๋ยวเราไปย่อยมันออกก่อนเนาะ อัพไปถึงเลเวลสักเลเวล10นะครับเพราะว่ามันเป็นโบนัสชีวิต อัพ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 นะฮะนี่สายหน้าไม้ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็วันนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมคือเราแค่มาบอกนะครับว่าเราเปลี่ยนกลับมาสายเดิมดีกว่าสายอื่นเนี่ยยังไงก็ไม่เหมาะแล้วนะครับสายเวทยังไงก็เล่นยากเกินไปอ่ะตอนแรกผมไม่คิดมันจะอ่อนแอถึงขนาดนี้คือใครจะบอกว่ามันเก่งก็แล้วแต่นะอันนี้มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวด้วยแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบเนาะดังนั้นเราไม่เหมือนกันนะฮะสายเวทยังไงสำหรับส่วนตัวของผมเองเนี่ยถ้าไม่ใช่สายเติมหรือไม่ใช่สายที่ทำให้พลังมันแน่นได้ไม่ใช่สายที่ต้องปลดล็อกในของต่างๆจิตนักสู้ต่างๆได้เนี่ยยังไงก็เล่นยากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องกลับมาอยู่ที่สายหน้าไม้เพื่อการดันด่านอะไรในอย่างอื่นก่อนนะครับดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ